วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องสามเณรบัณฑิต เรื่องราวของท่านเป็นหลักธรรมทางศาสนา ที่นักเรียนสามารถนำมาเป็นตัวอย่างมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือเรื่องราวของสามเณรบัณฑิตกันค่ะ ซึ่งท่านเป็นสามเณรที่เปี่ยมด้วยปัญญา และบรรลุอรหันต์ได้เพียงแค่7 ขวบเท่านั้น
โอ้โห ท่านเก่งจังครับ ผมอยากรู้เรื่องของท่านแล้วครับ
งั้นเรามาฟังเรื่องราวของท่านไปพร้อมๆกันค่ะ ในรูปนี้คือสามเณร แต่เดิมชื่อว่าบัณฑิต เมื่อท่านอายุได้7 ขวบ จึงได้บวช โดยมีพระสารีบุตรเป็นผู้บวชให้ ขณะบวช วันหนึ่ง เดินตามพระสารีบุตรไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน สามเณรบัณฑิตเห็นคนทำงานต่างกัน เห็นชาวบ้านกำลังไถน้ำเข้านา จึงถามพระสารีบุตรว่า น้ำนั้นมีจิตใจหรือไม่ พระสารีบุตรตอบว่า น้ำไม่มีจิตใจ สามเณรจึงคิดว่า เมื่อคนสามารถชักน้ำซึ่งไม่มีจิตใจ ไปสู่ที่ที่ตนเองต้องการได้ แต่ทำไมจึงไม่สามารถบังคับจิตตนเองให้เป็นคนดีบริสุทธิ์ได้ เมื่อเดินต่อไปได้สักพัก ท่านได้เห็นช่างศรกำลังตัดไม้ให้ตรงเพื่อทำลูกศร สามเณรบัณฑิตจึงถามพระสารีบุตรด้วยความสงสัย ลูกศรนั้นมีจิตใจหรือไม่ พระสารีบุตรตอบว่า ลูกศรนั้นไม่มีจิตใจ สามเณรจึงคิดว่า คนเราสามารถดัดลูกศรให้ตรงได้ แต่ไม่สามารถบังคับจิตตนเองให้มีความซื่อสัตย์ได้ จากนั้นท่านก็เดินต่อไป เห็นช่างไม้กำลังถากไม้ทำล้อเกวียน จึงถามพระสารีบุตรว่า ไม้นั้นมีจิตใจหรือไม่ พระสารีบุตรตอบว่า ไม้ไม่มีจิตใจ สามเณรจึงคิดว่า คนสามารถนำเอาท่อนไม้ที่ไม่มีจิตใจมาทำเป็นล้อได้ แต่ทำไมฝึกจิตใจตนเองให้เป็นผู้มีคุณธรรมไม่ได้
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมคะ เด็กชายที่ได้รับการบวชที่มีอายุ7 ปีขึ้นไป เราเรียกว่า สามเณรค่ะ
เด็กๆรู้ไหมคะ สามเณรบัณฑิตถามพระสารีบุตรเพราะเหตุใด
ไม่ทราบค่ะ
สามเณรบัณฑิตถามพระสารีบุตรเนื่องจากสามเณรบัณฑิตเป็นคนใฝ่รู้จึงซักถามผู้รู้เมื่อเกิดความสงสัยงี้คะ ว่าเหตุใดคนบังคับสิ่งของให้เป็นสิ่งต่างๆได้ แต่ไม่สามารถบังคับจิตใจของตนเองให้เป็นคนดี ซื่อสัตย์มีคุณธรรมได้ เมื่อนักเรียนเมื่อเกิดความสงสัยใฝ่รู้ในเรื่องเรียน นักเรียนก็ถามครูเพื่อได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ เช่นนักเรียนทำการบ้านไม่ได้หรือไม่เข้าใจ ก็มาถามครูหรือพ่อแม่ เพื่อให้เราเข้าใจยิ่งขึ้น ถ้าเราถามในเรื่องต่างๆจากผู้รู้ ก็จะทำให้เราเกิดปัญญามากขึ้น หลังจากที่สามเณรบัณฑิตถามไป พระสารีบุตรจึงตอบว่า ชาวนาต้องการทำน้ำให้ไหลเข้านาเพื่อการประกอบอาชีพ ช่างศรต้องการทำดอกธนูจึงต้องดัดไม้ให้ตรง ช่างไม้ก็นำไม้มาทำเป็นวงกลมเพื่อนำมาทำล้อเกวียน สามเณรบัณฑิตจึงขออนุญาตพระสารีบุตรกลับไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นสามเณรจึงได้เกิดความคิดที่จะปฏิบัติธรรม จึงตั้งใจฝึกจิต และศึกษาพระธรรมจนบรรลุพระอรหันต์ได้เมื่ออายุเพียง7
ปี
เด็กๆเห็นไหมคะว่าความใฝ่รู้มีความพยายามและขยันหาความรู้ทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ ครูจะสรุปให้ฟังนะคะว่าคนที่มีความขยัน มีความพยายาม และใฝ่รู้ มีลักษณะในแบบใด ก่อนอื่นต้องรู้จักหน้าที่ตนก่อน เช่นนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือ ก็ควรตั้งใจเรียน ขยันหาความรู้อยู่เสมอ วิธีการหาความรู้ก็คือ การค้นคว้าจากตำราหรือถามจากผู้รู้ อย่างเช่น นักเรียนถามครูเมื่อสงสัยค่ะ สิ่งสุดท้ายที่คนใฝ่รู้ขาดไม่ได้คือความตั้งใจจริง ขยัน และฝึกปฏิบัติด้วยตนเอง ถ้านักเรียนทำได้ตามนี้ครูรับรองค่ะ นักเรียนจะเป็นคนที่มีความรู้ทุกคน
เป็นอย่างไรคะน้องๆ เห็นความตั้งใจและใฝ่รู้ของสามเณรบัณฑิตแล้ว อยากทำตามเลยใช่ไหมล่ะคะ หากนำแนวทางความคิดของสามเณรบัณฑิตมาเป็นแบบอย่าง อย่าลืมนะคะ การใฝ่รู้ ความพยายาม เป็นที่มาของเด็กฉลาด